คำถาม ที่ป่าแห่งนี้มีคนถูกทำร้ายที่ฟุบลงที่พื้น ถามว่าชายผู้นี้เป็นชาวอะไร ชาวยิวหรือชาวซะมาเรีย หนึ่ง สอง สาม ยกมือ ตอบ
ยิว
ชาวยิวถูกต้อง คำถามต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาได้พบกับ โจร และเขาไม่เพียงแย่งสิ่งของของเขาไป แต่ยังทำอะไรอีกคะเด็กๆ
ทำได้
ใช่ ทำร้ายเขา ถามว่าทำร้ายนิดเดียว หรือว่าทำร้ายจนเกือบตายคะเด็กๆ
เกือบตาย
เกือบตาย เก่งมากเลย ต่อมา คำถามต่อไปคือ คนแรกที่ได้เดินผ่านมาที่เขาเป็นชาวยิว เขามีฐานะเป็นอะไร
ปุโรหิต
ปุโรหิตเก่งมากเลย แล้วหน้าที่หลักของปุโรหิตคืออะไร ปุโรหิตมีหน้าที่ สั่งสอนประชาชนให้รักษากฎบัญญัติ เย้ เก่งมากเลย เขาได้ช่วยเหลือชาวยิวคนนี้หรือไม่ เพราะอะไร ไม่ เพราะเขาคิดว่าชาวยิวคนนี้เจอเรื่องอย่างนี้ เพราะเขาทำตัวเอง ใครให้เขาออกจากกรุงเยรูซาเล็มแล้วมาเดินในป่านี้ตามลำพัง เพราะฉะนั้นเขาไม่คิดสงสารคนคนนี้ คนยิวคนนี้ที่เป็นชาวปุโรหิต เป็นคนที่น่าใกล้ชิดไหมคะเด็กๆ ไม่น่าใกล้ชิดเลยใช่ไหม เพราะเมื่อคนอื่นเจ็บปวด คนอื่นเดือดร้อน เขากลับเยาะเย้ย แล้วก็คิดว่าคนเนี้ยทำตัวเอง ไม่น่าใกล้ชิดเลย ไม่เห็นใจผู้อื่น ต่อไปคำถามที่สามคือ คนที่สองที่เดินผ่านชาวยิวคนนี้มีฐานะอะไร เป็นชาว
ไม่มี
เลวีถูกต้อง แล้วหน้าที่หลักของชาวเลวีคืออะไร ช่วยเหลือผู้คนให้นมัสการพระเจ้า ปรนนิบัติอยู่ในพระวิหาร เก่งมากเลย และคำถามสุดท้ายของข้อสามคือ เขาช่วยเหลือชาวยิวคนนี้หรือไม่ ไม่ เพราะเหตุใด เพราะเขาคิดว่าชายคนนี้หนีห่างจากพระเจ้า ชายคนนี้เลยเจอกับความทุกข์ยากลำบากอย่างนี้ เพราะฉะนั้นชาวเลวีคนนี้ เป็นคนที่น่าใกล้ชิดหรือไม่ ไม่ วันนี้เด็กๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่า พอใครเจอประสบปัญหาอะไร เราก็คิดว่า สมน้ำหน้าแล้วแหละ คนเนี้ยเพราะหนีห่างจากพระเจ้าไม่มาประชุม จึงได้เจอกับสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราเป็นคนอย่างนี้ เราก็ไม่ต่างอะไรกับชาวเลวีคนนี้เลย คำถามข้อที่สี่ คนที่สามที่เดินผ่านมายังชาวยิวคนนี้คือใคร คือชาวซะมาเรีย เย้ ชาวซะมาเรียกับชาวยิวปกติแล้วเขาคุยกันไหมคะเด็ก
ไม่
ๆ ไม่คุยเลย เขาไม่คุยกัน เขาอะไม่คบค้าสมาคมกัน เนื่องจากว่าชาวซะมาเรีย ถือเป็นชนที่ต่ำต้อยในสายตาของชาวยิว และชาวซะมาเรียเป็นลูกผสมของชาวยิว ที่คนยิวไปแต่งงานกับชาวต่างชาติ ซึ่งไม่ใช่ชาวยิวด้วยกัน ลูกที่เกิดมาก็ต้องไปอยู่ที่ดินแดนตรงนั้นก็คือซะมาเรีย และชาวยิวก็จะไม่คุยกับชาวซะมาเรีย แต่ชาวซะมาเรียคนนี้ ไม่น่าเชื่อว่าเขามาช่วยเหลือชาวยิวคนนี้ ซึ่งถูกทำร้ายปางตาย เมื่อชายชาวซะมาเรียคนนี้ได้เห็นชาวยิวที่ถูกทำร้ายร่างกาย เขามีปฏิกิริยาอย่างไรคะเด็กๆ ใช่ เขาเห็นอกเห็นใจ แล้วเขาลงจากหลังลา เพื่อมาดูว่าคนคนนี้บาดเจ็บแค่ไหน แล้วเยาะเย้ยใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วดูถูกใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วสมน้ำหน้าใช่ไหม ไม่ใช่ แต่เขาทำอะไรคะ เขาเทน้ำมันและเหล้าองุ่นลงบนบาดแผลของชายที่บาดเจ็บผู้นี้อย่างระมัดระวัง เพื่อฆ่าเชื้อเพื่อสมานแผลให้กับคนคนนี้ เพื่อทำการรักษาเขาด้วยความอ่อนโยน ความรัก และไม่ตำหนิเพื่อน ฉะนั้นน้องๆรู้ไหมว่าชายชาวซะมาเรียจริงๆแล้วผู้นี้หมายถึงใครติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมายถึง พระเยซูเจ้าของเรา อาเมน เก่งมากเลยเด็กๆ วันนี้นะ พระเยซูเจ้าของเราทรงปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความเมตตาปราณีอย่างไร พระองค์ก็หวังว่าเราจะทำอย่างนั้นกับผู้อื่น เหมือนกับที่พระองค์ทรงทำวันนี้พระองค์ต้องการให้เราเมตตาผู้อื่น รักผู้อื่นเหมือนกับที่เรารักตัวเอง และคนเหล่านั้นที่เราต้องรักก็คือคนที่อยู่รอบกายเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นพี่เรา เป็นน้องของเรา เป็นเพื่อนของเราใกล้ๆบ้าน เป็นเพื่อนที่โรงเรียน เป็นเพื่อนบ้านของเรา เป็นอาจารย์ของเรา ที่สำคัญตอนนี้ ใครบ้างในโลกนี้ที่เจ็บป่วยอยู่ เด็กๆลองคิดดู เด็กๆลองอธิษฐานเผื่อพวกเขา แม้ว่าเราไม่รู้จักพวกเขา แม้ว่าเขาอยู่คนละทวีป แต่เขาอาจจะติดเชื้อโรคระบาด โควิด สิบเก้า ไวรัสโคโรนา เราได้อธิษฐานเผื่อพวกเขาไหม ถ้าวันนี้เรามีอุปนิสัยใกล้ชิด ซึ่งเป็นอุปนิสัยหนึ่งในอุปนิสัย สามสิบ ประการที่เราควรจะมี เราจะอธิษฐานเผื่อพวกเขาหรือไม่ เราจะอธิษฐานเผื่อพ่อแม่ของเราให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไหม เราจะอธิษฐานเผื่อเพื่อนๆของเราที่โรงเรียน เผื่อคุณครูของเรา เผื่อคนที่เราไม่รู้จักและประเทศต่างๆหรือเปล่า วันนี้ให้เด็กๆอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นนะคะ